มาครบแล้วพี่เอาเลยไหม
ไปดิ
จะคุยหรือจะแข่ง
เฮ้ย
จริงๆมันต้องจะแข่งหรือจะคุย
Volkswagen, das Auto.
เอาโว้โว้โว้
ลดราคา
นี่
คนชอบเยอะด้วย
คันนี้ไปแล้วกัน คันเดียวกันแต่งคนละแนว เฮ้ย
รถ ทางบิว19ใช้รถหมายเลข17ในการลงแข่งครั้งนี้
เดียว
ที่สากันเลย เพื่อได้ตังค์ พี่บูมด้วย ไว้ทัน
มันเป็นยังไงวะ
ต้องมีตังค์ส่วนตัวตังค์ใน
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
หน้าเพื่อน
มันเป็นยังไงเอ้ยใครเอารถคันเดียวผมมา
กดสแตนมาเนี่ยนี่
ไป
พี่เคนมาเลย
ว้า
ต่อยก่อนหนึ่งเสา
เปลี่ยนเพลงไม่ได้ด้วย กดสแตนชัวร์100%นี่เอ้ยเดี๋ยวอย่างยาก
โอ้โหแม่ง
เฮ้ยอย่าสะกิดแบบนี้สิใจคอไม่ดี
ขับปอร์เช่มันต้องประคองเลี้ยวจัดเลย
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโดนหน้า เกือบละ
รอด้วยครับ
กดรถเตี้ยมา ยากยาก
โดนยิง
โอ้ย โอเคเขากดสแตนมาเนี่ย
ทำไม่ทันอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่มันก็เบียดกูจังเลย
ตำรวจเบียดเห็นต่อหน้าต่อตาอยู่
ฮีสามแล้วฮีสามแล้ว โอ้ยสามดาว
เลยลืมดูทาง
ตำรวจ
ไก่ยิงกูเอาตายเลย
เฮ้ยสองคันหน้ารอด้วย เอาไปทางไหนวะเอาไปทางนู้นเวน
มันต้องได้ที่เท่าไหร่นะมันต้องได้ที่เท่าไหร่นะไอ้โซโซ
เดี๋ยวละพี่สา
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งบิวบิวต้องได้ที่หนึ่งอะเออ
ที่หนึ่งสองวัน
ได้ละ
เดี๋ยวลืมดูแมปอีก
นี่ถึง2 วันนี้ต้องตาต้องติดกันวะ
เล่นกันติดแบบวันเดียวเล่นกันติดเดียว ไม่ธรรมดา
แค่สองวันไง
เออ
ยังไม่ได้ต่อสองรอบ
มึงเบียดกูตกอีกอ่ะ
โอ้ยโอ้โหโดนตำรวจชน
เดี๋ยวรอบหน้าแก้มือใหม่
ของเอ็มยังดีอะ
อยากได้รถที่
ซิลิก้ามันขับสี่ของพี่อะปอร์เช่แม่งต้องประคองเดียวจัดอะ
โอ้โห
ถ้าพลาดทียาวอะเออ
โดนไอ้เนี่ยรถสวาดเบียดแบบเข้ากำแพงเลยอะ
อืม
นี่
ใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว
ขอที่หนึ่งได้ไหมพี่จ๋า จ๋า
กูไม่หนีมันเลย
ก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยชิบหายแล้วไง
โอ้ยเดี๋ยวอย่างเงี้ยมันเลย
เฮ้ยตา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 ย
มาแล้ว
ตายเออ
มาแล้ว
พี่
ขอบคุณครับ
โอ้ย
โดนตำรวจวิสามัน
โอ้ย
อ้าว เวละ
เอาไปไหนไปไหนบิวไป
บิวไหนบิว
เข้า
ไหนบิว
เอา
ทางนั้นเหรอ
ไปไหน
บิวไปไหนอะ
เข้าไปข้างในบิว
บิวไปไหน
อ๋อผมโอ้ย
เฮ้ยโอ้โหแล้วผมโดน
บิวไปไหน
เฮ้ยแล้วผมโดนตำรวจวิสามันนะเรื่องอย่างไกล
ไม่ผมคิดว่าผมอะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของท่าเรือเว้ยไอ้ฝั่งขวาที่มันมีทางออกอะ
โอ้โหแล้วโดนตำรวจวิสามันแม่งเริ่มอย่างไกล
จำผิดอ่ะ ขับรถแรงไปเนี่ย
รู้ไม่ไหวกูก็กด F ค้างไปก่อนที่ตำรวจจะจริงอ่ะ
โอ้ย ตำรวจสแตนมาเรียบร้อยเลย
ปัง
กบมา
โอเบถูก
นิดเดียวพี่ปู
หมดเวลา
ที่สาม
อยากให้ GT3 RS คันจริงมันเข้าเกมมันมีแค่ชุดแต่ง
แค่นี้ก็โอเคแล้ว ผมว่าปอร์เช่ทำมาละดีแหละ
ปอร์เช่ในเกมมันไม่ค่อยแรงอะ
สวยเฉยเน้นหรูเฉยใช่
อยากให้มันแรง เอออยากให้มันแรง
ผมว่ามันขับยากไปหน่อย
ยากใช่ยากโคตร
จริงๆเป็นรถที่ผมชอบมากเลยนะ
ยากโคตรเลยอะ
เสียดายมาก
มัน performance ไม่ค่อยดี performance ไม่ค่อยดีอะ
มันไม่ค่อยแรง
มัน พี่เคนที่หนึ่งไปแล้วนะแล้วตอนนี้ผมที่หนึ่งแล้ว ของพี่เคนจะนับ
มันจะต้องเล่นอีกของวันนู่น5 โมง
ก็ต้องไปอีกวันหนึ่งอ่ะก็ต้องรอพรุ่งนี้หลัง5 โมงอีกรอบ
ไม่หมายถึงว่าของพี่เคนจะนับว่าแบบได้ที่สองไหมหรือว่าอ๋อไม่หายคือแค่ที่หนึ่งอย่างเดียว
มันไม่หายไม่หายไม่หาย อืม
ก็คือนับไปแล้วไง
แล้วก็จบที่หนึ่งต่อ
มัน เอ้ยมันไม่ทำเงื่อนไขให้ยากขนาดนั้นหรอกบิว
โดนด่าอย่างเงี้ยนะ
เออ
คิดงานมาตลอด
อ๋อ นี่ก็ต้องรอ5 โมงของอีกวัน
โอ้โห ข้างหลังนั่นมันอะไรกัน เฮลิคอปเตอร์ฮะไปมาดี
ไบอันยืมไอ้นี่มายืมมัดแตงโรมันมา โอ้โห
ว่าย
มัดแตงโดนใส่ตูดกันเลย
ใจเย็นนะพี่รุธ
ไปบิวไป
รอแล้ว
ตามอยู่
ไปเร็ว
ลงคลองเลย โอ้ยโทษโทษโทษ อะไรอ่ะเฮ้ยรถกูเป็นที่อะไร
อุ้ยตกเนินว่ะมั่ง
รถกูเป็นที่อะไรอยู่สะบัด อยู่เขาสิงไง โอ้ย
ใครอยู่หลังผมอะอ๋อเอง
ตามไม่ทัน อ๋อ
โอ้เป๋เป๋เป๋
อ้าวไม่ถึง
เฮ้ยถึงไหมวะ เฮ้ยไป
โอ้บ้า
โอ้โห โดนกลับครับผมเหินมาแต่ว่าโดนเสาไฟเด้งกลับ แย่จริง
ผมโดนเสาไฟเหมือนมันล่วงมาใช่ไหมแล้วผมเหยียบพอดีปุ๊บแล้วรถผมเด้งแล้วคุมไม่ได้ ระเบิดเลย
ทำอะไรให้พ่อมึงเนี่ย
เฮ้ยใจเย็น
โอ้ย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 
หมายชิบหาย
โอ้ยยืดสิขวางทางทำไมตำรวจ
ของผมแม่งเสียเวลาจัดอะ
บิวมาเลยบิว
ขึ้น2-3 รอบติดอะ
กำลัง
โอ้ย
กำลัง
ไม่ไหววะ ต้องต้นมาด่านแบบนี้
ตำรวจ ยิงได้เลยอย่าชนได้ไหม
บอด
พี่วิรุธมาแล้ว โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
มันแต่งโรมัน
มาแต่งโรมัน
ไปอันขับเป็นแต่รถญี่ปุ่น
ไปแวะมาขับไปกัน
ดีนะไม่กดโหลดต่ำมาโหลดต่ำนะคันนี้แม่งเลี้ยวไม่ไปเลย
แล้ว performance มันก็แย่อยู่แล้วด้วย
มันพอได้คันนี้ไม่ได้ดี ผมว่ามันโอ้โห โดนอย่างนี้ก็ตายเหอะ
เออดูมันดิดูมัน เกือบตาย
เนี่ยไปอ่านกูเกือบนอนโลงอีกรอบเลย
10 9 8 7
ไม่ทันอยู่แล้ว
มามัน
ให้เด็กน้อย
แว้แว้
ขอโทษที่อินเลยหน่อย
พี่แรงไปหน่อย
อินทนนท์
Traffic very low
เวลิโล
โอ้ย ขึ้นเขาเลย
เก่ง
ไม่รับ เปลี่ยนรถอะไร
ไม่ได้เล่นคันนี้นานเอาคันนี้ไปเล่นดีกว่า
เป็นเช่า
เปลี่ยนรถบ้าง
โคตรเซ็งมีรถอยู่สองคัน
โอ้ยเฮียกูมีเฮียสามคันวะเนี่ย คันเดียวสามคัน
อ่ะเพราะลายแลเปล่าเออ
รุ่นเดียวสามคันใช่
รอบนี้ลงมาแล้วครับชนะแน่นอนเพราะทุกคนจอดให้เข้า
มีอะไร EJ สามคันน่ะ
ใครขับ37อ่ะ
เอง
อ๋อ
ว้า
โอ้ยโอ้ย
อ่า
โอ้
โอ
ทุกคน
เอ้ อ ป้าง
ไอ้เจ็ดมิลแล้วอ้าว
ไอ้เจ็บไปละ
ทำไม ABC เป็นไง
มันกุนตีน
คุณสิคุณตีไง
ไม่ให้
ธรรมชาติของมันอะอย่างนี้แหละ
นี่ไง
โอ้ยรถขยะรถขยะโอ้โหเกือบ
เอาทุกคน
อ๋อพี่รู้ขับ 37
แม่งเงี้ย
โดนพุ่มยาก
กูโดนบอดอยู่แล้ว
ไปไงวะเนี่ย
บิวเมมในบิวเมม
โอ้ ทางนี้ไปไง โดนสดโดนสด
อย่างนั้นแหละ
โดนสดไม่รู้โดนสด โดนสดโดนสดโดนสด
ยิงทำแป้อะไร
เขาไปทางนู้นเหรอตายละ
อะไรก็ได้ใหญ่แล้ว
ทางไหนก็ได้
ได้
หมายทาง
โอ้เกือบแล้วโอ้ โหคุณตำรวจคว่ำไอ้เหี้ย
แหกโค้ง
มาแล้ว
ไอ้หมด
เฮ้ยเลี้ยวทำไม กูไม่เห็นไฟเบรกกูไม่รู้เลยว่าเบรก
อืม
โอ้ยโอ้ยเหี้ยมั่วมั่ว โอ้ตอนเย็นเลย
เออเรียบร้อย
ขับรถไปตอนเย็นเนี่ย
โอ้สวัสดแม่งเอ้ย
เลี้ยวเออ
อือหือหนึ่งสี่ อย่าขวางทาง
เป็นชัย
สวยสวย
เอ้ย
เฮ้ย
ใช่สิบิว
ถอยมาชนกูอีก
ต่อไปต้องเคนสินะ หรือว่าไง
โอ้ยผมได้แล้วพี่
เอาได้แล้วอ๋อ
เฮ้ย
แม่งอะ
อันนี้พี่ดอมปะ
ใช่ เฮ้ยเป็น
หัวด่าไอ้เหี้ยนี่
เพราะขับรถพี่ดอมว่าถึงไม่ชนะ
เฮ้ย นี่ฝั่งโน้น
อ้าวพี่บูมกับพี่เอ็มใครจะเข้าเส้นชัยก่อนกัน
ดูทรงน่าจะเป็นเอ็ม
ลัดเข่าไปเลย
จังหวะเมื่อกี้อย่างลุ้น
ลัดโลด
ไปมาเอ่ย
ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ย คนบ้า
ปิงแม่งมาขับรถอะ ไม่น่ามีแล้วปะไม่น่ามีใครเอาแล้วปะโซโลโซ่อะ